ค่ะสวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะรายงานสดจากกระทรวงกลาโหมค่ะขณะนี้นะคะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะได้เดินทางมาถึงที่กระทรวงกลาโหมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งวันนี้นะคะสำคัญคือจะมีการประชุมสภากลาโหมครั้งที่ 10/2567 ค่ะ โดยก่อนที่จะมีการประชุมนะคะคุณผู้ชมทางนายภูมิธรรมค่ะก็จะเข้าเยี่ยมชมการจัดนิทรรศการ การแสดงผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศด้วยนะคะก็จะจัดขึ้นนะคะคุณผู้ชมที่ลานทางขึ้นห้องสุรศักดิ์มนตรีและภายในห้องสุรศักดิ์มนตรีในศาลาว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ ก็ ทันทีที่ทางนายภูมิธรรมเดินทางมาถึงนะคะก็มี ทาง เจ้าหน้าที่นะคะที่รอต้อนรับนะคะ แล้วก็ขณะนี้จะมาเยี่ยมชมค่ะคุณผู้ชมเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 120 มม.แบบอัตราจรล้อยางนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะคุณผู้ชม
ครับเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เคารพครับสำหรับผลงานที่ท่านเห็นเบื้องหน้านี้นะครับคือเครื่องยิงระเบิดขนาด 120 มิลลิเมตร M32A1 แบบอัตราล้อยางรุ่น SS24 นะครับซึ่งเป็นผลงานวิจัยพัฒนาของศูนย์ในการสร้างอาวุธศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ สำหรับยุทโธปกรณ์ชิ้นนี้นะครับได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างประเทศเราจึงได้ มีแนวทางในการที่พัฒนาเป็นของเราเองนะครับโดยการออกแบบครับนำเอาเครื่องยิงขนาด 120 มิลลิเมตรที่ประจำการอยู่ในกองทัพครับมาติดตั้งบนรถยนต์บรรทุกขนาด 1.14 ตันนะครับเพื่อเพิ่มความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่ครับจากนั้นก็จะเพิ่มติดตั้งระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติทำให้สามารถทำงานได้โดยอัตโนมัติได้นะครับซึ่งในการดำเนินการนั้นจะมีการออกแบบโครงสร้างนะครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์ความแข็งแรงของโครงสร้างเนื่องจากโครงสร้างต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะต้องมีสามารถรองรับแรงพลกรรมจากการยิงได้ถึง 120 ตันนะครับจากนั้นจึงเข้าสู่กระบวนการผลิตซึ่งการผลิตนั้นเราก็จะใช้วัสดุที่จัดหาภายในประเทศทั้งสิ้นนะครับในการผลิตชิ้นส่วนต่างๆจากการผลิตชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเข้าสู่กระบวนการของการประกอบรวมชิ้นงานต่างๆนะครับที่เราได้ผลิตขึ้นมาซึ่งกระบวนการทั้งการผลิตประกอบรวมนั้นนะครับดำเนินการที่โรงงานสร้างปืนใหญ่และเครื่องยิงระเบิดแล้วก็มีความร่วมมือกับภาคเอกชนในการผลิตชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนที่เราไม่สามารถดำเนินการผลิตได้ปัจจุบันนะครับเพื่อให้ได้ต้นแบบนะครับงานวิจัยเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการของการทดสอบและควบคุมคุณภาพนะครับซึ่งจะแบ่งเป็น2แบบก็คือ การทดสอบขั้นโรงงานนะครับ ในการทดสอบขั้นโรงงานก็จะเป็นการทดสอบในเรื่องของการทำงานโดยรวมของระบบนะครับ เพื่อให้สามารถทำงานได้ถูกต้องนะครับ จากนั้นจึงนำเอาเข้าสู่ขั้นตอนของการยิงทดสอบภาคสนาม ก็คือการยิงกระสุนจริงนะครับ ซึ่งต้นแบบสามารถผ่านการยิงทดสอบเมื่อเดือนกันยายน 2024 ที่ผ่านมาครับ ซึ่งยุทโธปกรณ์ชนิดนี้นะครับสามารถยิงได้ไกลสุด 6.5 กิโลเมตร ระยะปฏิบัติการ 350 กิโลเมตรครับ มีติดตั้งระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติซึ่งถือว่าเป็นยุทโธปกรณ์ที่มีความทันสมัยทัดเทียมกับอุปกรณ์ชั้นนำจากต่างประเทศครับ ซึ่งศูนย์ในการสร้างอาวุธมีความพร้อมที่จะผลิตเพื่อสนับสนุนเหล่าทัพนะครับ โดยต้นทุนที่ดำเนินการถูกกว่า50%ครับ ซึ่งตัวอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้เนี่ย หากจัดหาต่างประเทศเนี่ยจะมีมูลค่าถึง 60 ล้านบาทต่อหนึ่งหน่วยยิงครับ แต่หากเราทำเองเนี่ยจะมูลค่าเพียงแค่ 30 ล้านบาทนะครับในการผลิตหนึ่งหน่วยยิงครับ ซึ่งถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเป็นอย่างยิ่งครับ ในระดับต่อไปนะขออนุญาตจะนำเสนอเรื่องการปฏิบัติการของคนประจำเครื่องยิงระเบิดนะครับ หลังจากที่หมู่เครื่องบินได้รับคำสั่งยิงอัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะปรากฏอยู่ที่ระบบอำนวยการยิงข้างบนนะครับ ก็จะมีรูปแบบการส่งข้อมูลอัตโนมัติ คนประจำเครื่องบินมีหน้าที่เพียงแค่ตรวจความถูกต้องและกดปุ่มในการตั้งยิงนะครับลำกล้องของเครื่องบินก็จะหันทางเป้าหมายนะครับ คนประจำปืนเพียงแค่บรรจุกระสุนและทำการยิงต่อเป้าหมายต่อไปครับ ครับ ท่านจะเห็นว่านะครับ การพัฒนาทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ที่ทำงานทั้งหมดนี้นะครับ เกิดจาก ฝีมือของคนไทยแล้วก็คนบุคลากรในกองทัพแทบทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งในการที่เราจะส่งเสริมการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากในประเทศเนี่ยถือว่าเป็นการ ส่งเสริมศักยภาพและขีดความสามารถของบุคลากรเป็นอีกประการหนึ่งครับ จริงๆ งานวิจัยเนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 ปีครับในการดำเนินการครับ โรงฮาวนี่เราเคยรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างประเทศประมาณ มาแล้วประมาณ 10 ปีครับแต่ว่าการรับ ใช้การวิจัยร่วมด้วยในขณะที่เรารับการถ่ายทอดนะครับ เพราะว่า บางอย่างอย่างพัฒนาการฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์บางส่วน เรามีการพัฒนาขึ้นมาเองครับ
อาจจะใช้ทดแทนตรงนั้น
อันนี้มีการผ่านการทดลองใช้ในการทดสอบในการยิงจริง แล้วก็การดำเนินภารกิจจริงไปแล้วครับ ครับได้ตามมาตรฐานที่เราได้กำหนดไว้ครับ ตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนของการเข้ารับรองมาตรฐานยุทโธปกรณ์ ครับอยู่ในระหว่างการดำเนินการขอเข้ารับรองครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นการรับชมนะคะนิทรรศการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศแล้วก็ รับชมการสาธิตการทำงานของเครื่องยิงลูกระเบิดนะคะคุณผู้ชมขนาด 120 มม.ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะคุณผู้ชมในช่วงเวลา 10 นาฬิกาค่ะก็จะเป็นการประชุมสภากลาโหมนะคะเรื่องที่ต้องจับตาในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคือสืบเนื่องมาจากตั้งแต่เมื่อวานนี้อะค่ะที่ทำเนียบรัฐบาลนายภูมิธรรมเวชยชัยก็ได้เรียกทางผู้บัญชาการทหารเรือนะคะเข้าพบที่ตึกบัญชาการทำเนียบตึกบัญชาการ1ทำเนียบรัฐบาลนะคะ ซึ่งก็ได้มีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องของกรณีกลุ่มว้าแดงรุกล้ำเขตแดนไทยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนรวมไปถึงเรื่องของการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทางทะเลด้วยนะคะ ก็ ในวันนี้ค่ะก็น่าจะมีการพูดคุยกันเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชม นอกจากนี้เมื่อวานที่ทางผู้บัญชาการทหารเรือนะคะได้ เข้าพบทางนายภูมิธรรมค่ะเห็นว่ามีตัวแทนนะคะมาพูดคุยนะเกี่ยวกับเรื่องผู้ผลิต เครื่องยนต์เรือดำน้ำของประเทศเยอรมนีด้วยที่จะหามาทดแทนนะคะเครื่องยนต์เดิมจากประเทศจีนค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะเป็น โมเดลรถนะคะก็เป็นรถเครื่องยิง ลูกระเบิดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นเครื่องที่ได้ทำการศึกษาแล้วก็ทดลองค่ะคุณผู้ชมโดย กองทัพนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านใน ห้องสุรศักดิ์มนตรีนะคะคุณผู้ชมซึ่งจะเป็นพื้นที่จะแสดงอีกพื้นที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมที่จะ มารับชมในวันนี้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับนายภูมิธรรมค่ะคุณผู้ชมก็ นอกจากจะมีเรื่องของกลุ่มว้าแดงแล้วเดี๋ยวหลังจากการประชุมสภากลาโหมวันนี้ค่ะน่าจะได้สอบถามความคืบหน้าแล้วก็ยังจะมีเรื่องของ MOU 2544 ด้วยที่เมื่อวานก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ไปกับสื่อมวลชนนะคะคุณผู้ชมที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะก็บอกนะคะคุณผู้ชมว่าระหว่างนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนการแต่งตั้งคณะกรรมการ JTC นะคะแต่ว่าน่าจะไม่ทัน ที่จะเสนอเข้า ที่ประชุมครม.นะคะคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะคะ
เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับผมพันเอกอภิสิทธิ์ปัญญากำเนิด ขออนุญาตนำเรียนครับ ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธได้ดำเนินการวิจัยปืนเล็กยาวขนาด 5.56 มิลลิเมตรครับเราดำเนินการตั้งแต่ปี 2563 ครับ ขออนุญาตนำเรียนว่าการดำเนินการดังกล่าวนี้เราได้นำองค์ความรู้จากการวิจัยโดยเอาปืนอาก้าแล้วก็ปืนเอกชนเนี่ยมาผสมกันแล้วก็นำเอาโลหะเนี่ยไปผ่า ดูคุณสมบัติทางเคมีครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาหาโลหะที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกันในประเทศเนี่ยเราก็เลือกเอา โลหะที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็อุตสาหกรรมแม่พิมพ์ครับซึ่งเป็นวัตถุดิบในประเทศในการผลิตครับ ปืนทั้งหมดเนี่ยเราผลิตได้ทุกชิ้นส่วนยกเว้นในส่วนของ ลำกล้องที่เรายังไม่มีเครื่องจักรครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าปืนทั้งหมดนี้เราได้ดำเนินการวิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้ารับรองมาตรฐานในปี 2565 ครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับท่านปลัดกระทรวงกลาโหมครับก็ได้สั่งการให้ดำเนินการวิจัยปืนชุดที่ 2 ก็คือปืนขนาด 9 มิลลิเมตรครับมีขนาด ชุดลำกล้องเนี่ยที่เล็กขนาดใหญ่เลยคือใช้กับกระสุนขนาด 9 มิลลิเมตรอันนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในกลุ่มหน่วยงานความมั่นคงทั่วไปพวกป่าไม้กรมอุทยานครับ แล้วก็ดำเนินการรับรองมาตรฐาน ในช่วงปี 2567 ที่ผ่านมา ผมขออนุญาตนำเรียนว่าปืนทั้งสองกระบอกนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยเข้าสู่รายการผลิตเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เรียนว่าปืนทั้งสองกระบอกนี้เนี่ยปัจจุบันมีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ110 ล้านบาทจะมีหน่วยงานที่ดำเนินการซื้อเนี่ยก็จะมีกองบัญชาการกองทัพไทยครับในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมกรมป่าไม้กรมอุทยานแล้วก็กรมการปกครองครับ เรียน ขออนุญาตเรียนว่าในส่วนนี้นะครับในปืนทั้งหมดเนี่ยนอกจากมีคุณค่าแล้วก็มูลค่าก็คือเราร่วมวิจัยกับภาคเอกชนครับโรงงานอุตสาหกรรมในประเทศใช่ครับเราใช้โรงงานอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยเข้ามาร่วมในดำเนินการวิจัยแล้วก็ผลิต part หลายๆส่วนเนี่ยเรากระจายไปให้ตามนโยบายท่านปลัดครับปัจจุบันนี้เนี่ยในส่วนของ ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็เพิ่มการจ้างงานในส่วนของชิ้นส่วนนี้ก็มีรายได้ด้วยครับแล้วก็ในส่วนที่2ก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมตั้งแต่ในสภาวะปกติครับเนื่องจากว่า ภาคเอกชนและก็ภาค รัฐเนี่ยได้มีการศึกษาแล้วก็วิจัยร่วมกันครับถ้าเกิดมีสงครามขนาดใหญ่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะสามารถมีความพร้อมในเรื่องของการผลิตตั้งแต่ในยาม แล้วก็ขออนุญาตนำเรียนว่าองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยเมื่อ ในส่วนของเราได้รับองค์ความรู้แล้วเนี่ยครับ เราได้ไปผลิต ชิ้นส่วนให้กับ ปืนที่กองทัพเนี่ยจัดซื้อจากต่างประเทศมาด้วยครับ อันนี้คือชิ้นส่วนที่ปืนที่กองทัพเนี่ยจัดซื้อจากต่างประเทศแล้วต่างประเทศไม่ส่งชิ้นส่วนให้ครับ จัดซื้อไม่ได้ เราก็ผลิตเอาองค์ความรู้เนี่ยผลิตเข้าไป มันก็ทำให้ปืนหรืออาวุธที่กองทัพเนี่ย ชำรุดไปแล้วเนี่ยกลับเข้ามาใช้ก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพความพร้อมรบแล้วก็เป็นการลดการนำเข้าจากต่างประเทศด้วยครับ อันนี้คือ concept ที่จะขออนุญาตนำเรียนในห้วง 2 ปีที่ผ่านมานะครับ กองทัพเนี่ยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศเนี่ยจัดซื้อชิ้นส่วนนี้แล้วเป็นเงินมูลค่ากว่า 9 ล้านบาท
ท่านหันไปทางนี้นิดนึงครับ
ครับ
ไม่หนัก
3.2 กิโลครับ ใช่ครับ อันนี้ 3.2 กิโลครับ แล้วก็เป็นปืนประจำกายของคนรบ ใช่ครับเราใช้อลูมิเนียม CA ส่วน ครับแล้วก็เราลด ชิ้นส่วนที่มันเป็นที่มันต้องมีน้ำหนักเยอะครับ อย่างบางชิ้นส่วนที่ต่างประเทศเขาใช้โลหะเราใช้อลูมิเนียมแทนครับ ไม่มีปัญหาครับ เราผ่านการทดสอบทั้งหมดต่อกระบอก 14,000 นัดตามมาตรฐาน Military Standard ของ NATO ครับ ไม่มีปัญหาครับ
ร้อนแรงแจ๋วแสงที่ออกจากบอก ก็ลดลง เราเอาข้อดีของแต่ละอย่างมาใช้หมด ลองทดสอบเวลาปืนจะมีแสงออก สมัยก่อนเนี่ยถ้ามีแสงออกข้าศึกก็จะสวนยิงมาเลย นี่ก็ลดลงมา
แล้วก็ขออนุญาตนำเรียนว่าปัญหาอันหนึ่งที่เราเจอก็คือต่างประเทศไม่ส่งอะไรครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราผลิตเองเนี่ยเรื่อง spare part เราไม่มีปัญหา
ต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ได้
ครับ
อันนี้ถ้ามีรุ่นอย่างเดียว สองส่วนประเทศมี
ยังครับยังไม่มี
อันนี้ก็คือเรา
เราผลิตเองครับ แล้วก็พวกเหล็กพวกนี้ครับเราใช้เหล็กในยานยนต์นะครับ เราไปผ่าโลหะปืนเขาก่อนแล้วเราก็มาตรวจสอบค่าทางเคมีแล้วเราก็มาเทียบว่าคุณสมบัติเหล็กที่เราในบ้านเรามีอะไรมีราคาถูก แล้วก็อันไหนที่หาซื้อได้อย่างแพร่หลาย
เรายัง
เราไม่มีเครื่อง
ยังไม่คุ้มค่า
ถ้าเกิดทีหลังเหมือนกับเป็นผลิตแล้วก็ไม่ให้แล้วก็ขายแล้วต้องมา
ซัพพลายเออร์เรามีหลายประเทศครับ
ไม่ใช่เปิดแฟลชทำไมเนาะ
จับท่ายิงเลยครับ
ยิงไปแล้วหลายทีนะ
ไม่จับ ด้ามมาแล้วนะ จับ นะฮะ ใช่ครับ
ทิปได้ปะ
จับไปท่ายิง
ยิงแล้ว
แต่อย่างนั้นนะครับ
ต้องข้างนี้
มือขวาครับ
ทิปมาลง
พี่วันครับไปครับฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้ด้วยนะคะ
ได้อยู่แล้ว อยากโชว์ ครับลำดับต่อไปครับเป็น ATMM ครับที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้เห็นข้างล่างแล้วครับตัวนี้เราผลิตแล้วประมาณ33กระบอกมอบให้กองทัพบกไว้ใช้งานนะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีขีดความสามารถในการที่จะนำคอที่กองทัพบกมีใช้อยู่ที่เป็นแบบลากจูงขึ้นรถได้ถ้ากองทัพบกมีความประสงค์ที่เราทำนะครับลำดับต่อไปเป็น ATMG ครับเป็นปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตร ปืนใหญ่ขนาดนี้ระยะยิงไกล 40 กิโลเมตรนะครับเราผลิตแล้ว 30 กระบอกให้กองทัพบกไว้ใช้ 26 กระบอกให้กองทัพเรือไว้ใช้ 6 กระบอกแล้วกองทัพเรือมีความประสงค์ให้ศูนย์การสร้างอาวุธผลิตเพิ่มเติมอีก 6 กระบอกนะครับเช่นกันนะปืนลากจูงที่กองทัพบกใช้อยู่ GN45 เราสามารถนำขึ้นรถให้ได้ถ้ากองทัพบกมีความประสงค์ครับลำดับต่อไปด้านหลังครับเป็นโรงงานผลิตกระสุนขออนุญาตรบกวนนี่ก็เป็นลานกระสุนเป็นกระสุนคอนะครับขนาด 60 มิลลิเมตร 61 มิลลิเมตร 81 มิลลิเมตร 120 มิลลิเมตรและกระสุนปืนใหญ่ 105 มิลลิเมตรกระสุนปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรเป็นขีดความสามารถที่เราผลิตได้หมดและส่งให้กองทัพบกใช้นะครับปัจจุบันเราเน้น 3 โซนนี้เป็นกระสุนคอนะครับ ลำดับต่อไปเป็น นวัตกรรมใหม่นะครับเนื่องจากสงครามยุคใหม่หลายๆประเทศใช้อากาศยานไร้คนขับใช้โดรนนะครับประกอบกับกองทัพบกต้องการลูกระเบิดที่ปล่อยจากโดรนแทนจากการยิงเราได้วิจัยขึ้นมานะครับใช้ตัวนี้เกี่ยวกับโดรนแล้วก็ปล่อยให้ลูกระเบิดกระทบแตกทำงานเราเปลี่ยนกลไกนิดหน่อยต่อยอดการทำงานของเราเองซึ่งเรามีขีดความสามารถอยู่แล้วให้กระทบแตกคาดว่าต้นปีนี้จะวิจัยสำเร็จกลางปีจะทดสอบปลายปีจะส่งให้กองทัพบกใช้งานได้ นี่เป็นแบบจำลองเป็นลูกกระสุนปืนยิงปืนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มของการตีระเบิดเมื่อตกกระทบพื้นมันจะกระทบแตกแล้วก็จะเปิดนำไปสู่ดินระเบิดข้างในแล้วสะเก็ดก็จะแตกทำลายข้าศึก นะครับ จากที่นำเสนอมาทั้งหมดตั้งแต่ปืนเล็กยาวปืนคอปืนใหญ่ลูกกระสุนจะเห็นว่าศูนย์ในการสร้างอาวุธมีขีดความสามารถในการวิจัยพัฒนาผลิตยุทโธปกรณ์เพื่อจำหน่ายและแจกจ่ายให้กองทัพและก็ส่วนราชการนะครับเป็นการสนับสนุนนโยบายยุทธศาสตร์ชาติในการพึ่งพาตนเองลดการนำเข้าลดประหยัดงบประมาณของกองทัพบกด้วยครับ
ก็ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ทางอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนะคะคุณผู้ชมมีทั้งปืน แล้วก็เรื่องของโรงงานแบตเตอรี่ทหารอุปกรณ์ต่างๆอะค่ะคุณผู้ชมที่จะ ใช้ในกิจการของทหารนะคะก็มีการนำมาจัดแสดงค่ะที่ห้องนี้ด้วยนะคะ
เราทดสอบที่ระยะ 150 เมตรหาเป้าหมายประมาณ 1 เมตรไม่ใช่ทดสอบงานหาเป้าหมายประมาณ 1 เมตรขึ้นอยู่กับระบบ ก็จะบรรลุประมาณ 4-6 นัด
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของว้าแดง เดี๋ยววันนี้น่าจะต้องมาติดตามความคืบหน้า แต่กรณีนี้เนี่ยค่ะ ก็ได้สัมภาษณ์ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ โดยนายภูมิธรรมค่ะก็ระบุด้วยค่ะ ว่าปัญหานี้เนี่ยเกิดขึ้นมานานแล้วนะคะ เส้นแดงตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันไม่ชัดเจน นั่นก็คือบริเวณชายแดนไทยอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมแต่ก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นปัญหาอะไร แล้วก็ยืนยันว่าหากเข้ามาเราก็จะผลักดันออกไปในขอบเขตที่ตั้งเอาไว้นะคะ ซึ่งขณะนี้ยังเป็นเรื่องที่ยากอยู่ เพราะว่ามันยังไม่ชัดเจน ต่างฝ่ายต่างยึดในที่ตั้งของตนเองนะคะ ส่วนกรณีที่ทางกลุ่มว้าแดงเองอะค่ะก็ยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ของเขาแล้วก็จะไม่ออกไปนายภูมิธรรมบอกว่าไม่ใช่นะคะ ตอนนี้ไม่ได้ใช้แค่เรื่องการทหารอย่างเดียวแล้ว แต่ว่ามันจะต้องใช้เรื่องของกระบวนการในการพิจารณาอย่างไรเนี่ยต้องดูในรายละเอียดก่อน แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยค่ะทางเจ้าหน้าที่ทหารก็ได้เข้าไปพูดคุยแล้วนะคะ ยืนยันนะคะว่าขณะนี้ไม่มีสถานการณ์ความขัดแย้งนะคะ เพียงแต่ว่าจะต้องมีการพูดคุยกันให้หาจุดลงตัวให้ได้ ส่วนกระแสข่าวที่ระบุว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ชายแดนที่แม่ฮ่องสอนตึงเครียดเนี่ยนะคะ ทางนายภูมิธรรมก็ระบุค่ะว่าต้องไปถามคนที่ให้ข่าวว่าทำไมให้ข่าวว่ามันตึงเครียด แต่ว่ายืนยันนะคะว่าไม่มี เพราะว่าขณะนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการเจรจาค่ะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทางนายภูมิธรรมเองก็ได้ไปประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนที่สปป.ลาวด้วยนะคะ ก็ได้มีการพูดคุยกับประธานที่ประเทศลาวค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของเส้นเขตแดนที่มันยังค้างอยู่หลายเส้นนะคะ โดยเฉพาะเส้นทางทางบกที่จะต้องมีหลักฐานมายืนยันนะคะคุณผู้ชมจึงต้องตกลงกันว่าต้องมีคณะกรรมการที่มาดูแลเรื่องของเส้นเขตแดนเหล่านี้นะคะ เช่นเดียวกับเมียนมาเช่นกันค่ะคุณผู้ชมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไทยเคยยื่นเรื่องประท้วงเกี่ยวกับเรื่องเส้นเขตแดนไปแล้วนะคะกับทางกระทรวงการต่างประเทศส่งต่อไปที่รัฐบาลเมียนมา ซึ่งรัฐบาลเมียนมาในครั้งนั้นเนี่ยก็ตอบกลับมานะคะคุณผู้ชมบอกว่ายังไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรได้ เนื่องจากปัญหาในประเทศของเขาก็ยังไม่สงบค่ะ ส่วนกรณีที่รายงานข่าวของกองกำลังสหรัฐ ได้มีการเสริมกำลังทหารพร้อมปืนนะคะ เป็นกองกำลังสหรัฐว้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนายภูมิธรรมบอกว่าในส่วนของเรื่องยุทโธปกรณ์ก็มีกันทุกฝ่ายค่ะ ฝ่ายไทยก็มีการตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้เกิดจาก ความตึงเครียดนะคะคุณผู้ชม ที่จะมีการรบกันแล้วก็บอกว่าไม่ใช่เป็นการตั้งป้อมนะคะที่จะยิงหรือว่ารบต่อสู้กันแล้วก็ขณะนี้เนี่ยได้ให้ทางแม่ทัพภาคที่3อะค่ะดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วก็มีการรายงานเรื่องนี้อยู่เป็นระยะระยะนะคะเดี๋ยวต้องมา ตามความคืบหน้ากันต่อไปค่ะคุณผู้ชมสำหรับกรณีเรื่องของว้าแดงรวมไปถึงเรื่องของ MOU 44 ด้วยนะคะคุณผู้ชมเรื่องของMOU 44อะค่ะก็ น่าติดตามเช่นกันนะคะเพราะว่าในวันที่2ธันวาคมที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมนายสนธิลิ้มทองกุลบอกว่าเดี๋ยวจะไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาลถึงนายกรัฐมนตรีเรื่องของ MOU 44 ซึ่ง ในส่วนของนายภูมิธรรมเองนะคะบอกว่าขณะนี้เรื่องของความคืบหน้าการตั้งคณะกรรมการ JTC นะคะคุณผู้ชมเพื่อจัดสรรผลประโยชน์ร่วมกันทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชาไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมว่าจะตั้งเสร็จทันในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้หรือไม่ซึ่งจะเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่นะคะคุณผู้ชมหรือว่าครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงหลายฝ่ายโดยเฉพาะของกระทรวงการต่างประเทศนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าหัวใจสำคัญของการคัดเลือกคณะกรรมการ JTC นี้ค่ะก็ จะต้องเป็นบุคคลที่มีความรู้เก่งด้านกฎหมายทะเลอาจจะเป็นกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือหรือว่ากรมสนธิสัญญากระทรวงการต่างประเทศรวมไปถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญจะต้องมีคนที่เข้าใจนะคะในเนื้อหาค่ะก็พยายามทำให้ความไม่ชัดเจนทั้งหมดที่มีอยู่ณขณะนี้นะคะเกิดความชัดเจนมากที่สุดค่ะคุณผู้ชม ซึ่งคุณภูมิธรรมก็ยืนยันนะคะว่าเรื่องของ MOU 44 เนี่ยไม่อยากที่จะให้สัมภาษณ์แล้วนะคะจนกว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการ JTC เนี่ยเสร็จสิ้นหรือว่าคืบหน้าค่ะเพราะกังวลนะคุณผู้ชมว่า จะมีบางฝ่ายเนี่ยหยิบยกเอาเรื่องของ MOU 2544 เนี่ยไปทะเลาะเบาะแว้งกันโยงประเด็นกันไปกันมา ก็ไม่อยากเถียงกับใครนะคะนายภูมิธรรมบอกเพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์อยากจะทำงานมากกว่าแล้วก็ขอให้ทุกคนใจเย็นๆค่ะคุณผู้ชมรอให้กระบวนการทั้งหมดเนี่ยค่ะมันเสร็จสิ้นก่อนนะคะแล้วก็ถ้าตั้งคณะกรรมการเสร็จสิ้นแล้วบางฝ่ายหรือว่าหลายฝ่ายอยากจะเสนออะไรมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็สามารถทำได้เลยไม่ว่าผลประชุมจะเป็นอย่างไรก็จะมี เวทีของทาง JTC เนี่ยนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึง เวทีของประชาชนค่ะที่จะต้องทำความเข้าใจด้วยแล้วก็ย้ำคำเดิมนะคุณผู้ชมว่าไม่อยากไปตอบอะไรที่มันเป็นการเถียงกันไปมาค่ะ
400 นัดต่อปีนะครับก็จะเฉลี่ยถึง 5-5 มิลลิเมตร
ตอนนี้ก็เป็นการดูนิทรรศการนะคะภายในห้องนะคุณผู้ชม มี การจัดแสดงนิทรรศการไว้หลาย หน่วยงานนะคะที่เกี่ยวข้องบางชิ้นเนี่ยเป็น ผลงานการศึกษาวิจัยของทางกองทัพเอง นะคะแล้วก็บางชิ้นก็เป็น อาวุธยุทโธปกรณ์ที่นำเข้ามาที่จะมาเสริมกำลังให้กับกองทัพแล้วก็ที่บูธที่ดูอยู่นี้นะคุณผู้ชมเป็นโรงงานแบตเตอรี่ทหารก็จะมีการแยกชิ้นส่วนให้ดูนะคะคุณผู้ชมว่าองค์ประกอบของแบตเตอรี่นะคะในตัว BTR-3E1 เนี่ยมันเป็นอย่างไรมี กำลัง เท่าไหร่นะคะในส่วนของ แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ รับฟังนะคะในส่วนของโครงการขยายขีดความสามารถในการผลิต ดินส่งกระสุน ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวอย่างไรนะคะมีความคืบหน้าที่กระทรวงกลาโหมฉันจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบค่ะเดี๋ยวจะมีการ ประชุมกันนะคะคุณผู้ชมในช่วงเวลา 10 นาฬิกาโดยประมาณนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการมาแถลงผลการประชุมและก็ความคืบหน้ารวมไปถึงมีการตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนด้วยนะคะฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ The Reporters ได้ทุกช่องทางนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงกดสนับสนุนเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ค่ะที่เว็บไซต์นะคะคุณผู้ชมอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลยค่ะยังไงช่วงนี้ต้องขออนุญาตยุติการรายงานสดไว้เพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมดิฉันณัฐพร สร้อยจำปารายงานค่ะ